ฤกษ์ดีวันนี้ส่งรถให้คุณพลอยกันค่ะ คันนี้นะคะ คุณพลอยจบไปด้วยแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ไหนให้ไม่ได้ปอมมี่ให้ได้นะคะ ว้าวดีใจจังเลยคุณพลอยเนี่ยมามาเลือกกับน้อง Everest Sport พร้อมแพ็กเกจคันนี้นะคะ สีดำเงาแบบนี้ น้องเขามาพร้อมชุดแต่งกระจังหน้าวิกเตอร์แบบนี้ค่ะ คุณพลอยเลือกเองทุกทุกชิ้นเลยนะคะอันนี้คุณพลอยส่งรูปมาให้ปอมจัดให้ตามคำขอค่ะ เป็นรูปจากที่อื่นปอมก็หาให้ได้นะคะ ก็น้องเขามาพร้อมไฟ แอล อี เอ ยู เอ็กซ์ อย่างนี้นะคะ คุณพลอยเอาสีขาวเลย ซึ่งเวลาเปิดแล้วเนี่ยรถสีดำเงานี่ตัดกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วมันเด่นมากๆเลยนะคะกำลังแรงของน้องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงเร่งสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เร็วแรงสะใจคันนี้คุณพลอย test drive ไปแล้วก็ติดใจนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยปอมบอกว่ามันจะมีหลายสีแต่สีนี้เป็นสีดำแล้วพอเป็นชุดแต่งที่เป็นดำเงาแบบนี้ลงตัวที่สุดเลยนะคะ โดดเด่นบนท้องถนนนะคะ แล้วก็ขับไปด้วยความมั่นใจว่าหล่อเท่แน่นอนนะคะอ้าวปอมพามาดูก่อนว่าชุดแต่งเขาเนี่ยนะก็จะเป็นชุดวิกเตอร์อย่างที่ปอมบอกไว้นะ แล้วก็ไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ จะเป็นไฟออโต้นั่นเองนะคะ สามารถที่จะเปิดปิดได้ในในเป็นอัตโนมัติเช่นเคยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะเปิดไฟค้างไว้ มันสว่างทันทีที่เราอยู่ในที่มืดนั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ อันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะไฟพี่เสียหรือเปล่าไม่นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นตาเป็นเสมือนตาของเรานะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไฟซ้ายก็จะติด ถ้าเราเลี้ยวขวาไฟขวาก็จะติด คือเป็นเป็นทุกอย่างเป็น automatic หมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเซ็นเซอร์รอบคันอย่างที่บอกไปนะ น้องเขามามีมาให้อยู่แล้วนะคะ และนี่ค่ะคิ้วล้อ อันนี้คุณพลอยเลือกเป็นแบบเป็นรอยหยักนะคะ เป็นของวิกเตอร์เช่นกัน แล้วก็ทุกชิ้นขอเป็นดำเงาให้เข้ากับสปอร์ตแบบสุดๆเลยนะคะ <laughs> นั่งอีกรอบนึงนะคะ ยางนี่ค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์เลย อันนี้แถมแถมไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นยางขนาด ยี่สิบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณพลอยเขาเลือกแม็กเป็น original ของโรงงานมาเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเป็นเอ่อลายที่เท่ๆ แล้วก็ เกาะถนนได้ดีมากๆ อันนี้ก็ลองไปกับรถที่ test นะคะ คุณพลอยก็คือเลือกเป็นแบบนี้ไปเลย ส่วนที่เป็นเบ้ามือจับหรือเออที่เป็น ชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ย แล้วก็เบ้ามือจับแบบนี้คุณพลอยเลือกเป็นสีดำด้าน เพื่อจะให้ตัดกับสีดำเงาของรถนะคะ แล้วก็จะเด่นๆด้วยคำว่าเอเวอเรสต์สีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ กระจกข้างเราเนี่ยมีไฟไฟข้างมาให้นะ แล้วก็มีกล้องรอบคัน ซึ่งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยจะเป็นแสดงในหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ข้างในนะคะ และแน่นอนค่ะรุ่นนี้ต้องมี blind spot ก็คือจะเป็นจุดที่ทำให้เราขับรถได้ง่ายขึ้นนะคะ รถข้างๆมาเราเห็นหรือไม่เห็นยังไงกระจกก็ต้องโชว์ให้เราเห็นแน่นอนนะคะ ส่วนด้านในกันบ้างค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นแบบเดิมๆเลยนะ เป็นสปอร์ตแท้ๆนะเบาะหนังนุ่มๆแบบนี้ปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะ มีเบาะรองหลังให้ให้ไม่กันเมื่อยนั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะ สามารถรองรับได้ทั้ง Apple ไอ ดี แล้วก็ Android นะคะ สามารถชาร์จได้เลยวางเป็น Wireless Charging นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control เป็นฟังก์ชันช่วยขับนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ มี Ford Pass ซึ่งปอมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะ สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือ ล็อกรถผ่านมือถือ ปลดล็อกรถผ่านมือถือ และที่สำคัญค่ะ ค้นหาสัญญาณรถผ่านมือถือได้ด้วยทั่วโลกแม้ถ้าคุณแค่คุณแค่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ตื่นเต้นส่งรถคันแรก และแน่นอนค่ะนี่ ฝาครอบถังน้ำมันก็เป็นแบบดำด้าน อันนี้คุณพลอยเลือกเองเลยนะ มันเป็นมันเป็นเด่นขึ้นมาเพราะว่าทุกอย่างอะไรมันเป็นสีดำเงาเนาะ อันนี้เด่นขึ้นมาสวยงามมากเลยค่ะ ปอมเห็นด้วยกับคุณพลอยทุกอย่างเห็นด้วยกับลูกค้าทุกคนนะ ไฟท้ายค่ะ ก็เป็น signature นั่นเองนะคะ เป็นไฟท้าย signature ของรุ่นนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะมาพร้อมกับกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ข้างหลังเพื่อให้ทำให้เราจอดรถง่ายขึ้นนะคะ กล้องนี้ชัดๆเลยเหมือนเรามองด้วยตาเปล่า แสดงในหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ที่เมื่อกี้ปอมแสดงให้เห็นแล้วข้างในนะคะ แล้วก็ฝาท้ายอันนี้ก็คือมารุ่นนี้มันเขาจะเป็นแบบผ่อนแรงอยู่แล้วนะคะ กดปุ่มเดียวยกขึ้นมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ และจะปิดก็สามารถกดได้แค่ปุ่มเดียวแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ทุกอย่างเนี่ยลงตัวไปหมดเลยเราก็ภูมิใจซะด้วยเป็นชุดวิกเตอร์ที่ลงตัวเป็นดำเงา อันนี้ลูกค้าเลือกแบบไหนเราก็จัดให้แบบนั้น ท่อตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ปกติจะเป็นสีสีเงินนะ อันนี้คุณพลอยขอเป็นสีดำก็จัดให้ได้นะคะ ถ้าหากใครต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะคะ หรืออยากได้ชุดแต่งตามใจปรารถนาเนี่ยบอกปอมมี่ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หรือว่ามาหาตัวเป็นเลยค่ะที่ Ford อาร์ เอ พระรามห้า ปอมมี่รอทุกคนอยู่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ